ทุกคนค่ะเมื่อกี้ลุงเตงพูดผิดวัดนะคะ ที่แรกบอกว่าจะเป็นวัดนั้นที่ลงจะที่ว่าจะลงอ่ะเมื่อจริงๆแล้วไม่ใช่จริงๆแล้วเป็นวัดนี้นะเจ้าค่ะ โอ้โห มานั่งเตรียมรอรับเลยทุกคนดูดูนี่ โอ้ ดูนี่มารอรับด้วยดูดูดูนู่น
ฮัลโหล เราจะถ่ายภาพ้
โอ
ที่นี่นะครับเป็นลักษณะเหมือนกับเป็นการ
เป็นการเตรียมต้อนรับที่แบบ
สัญจรพัฒนาจิตใจสักภาพหนึ่ง
สุดยอดน่ารักด้วยนะคะ
เพราะว่ามันเป็นหนึ่งในกำหนดการที่เป็นโครงการของเรานะครับ
นี่ อุ้ย
นิมนต์ครับเชิญครับ
ดีมากเลยอ่ะ ไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้เลยค่ะทุกคน
ถอดเฉพาะ รองเท้านะครับถุงเท้าอย่างอื่นไม่ต้องถอดนะ
รองเท้าต้องถอดนะคะ
ใช่ครับผม
เดินค่ะ
พระ
ที่ซื้อตอนนั้นน่ะนะ กลิ่นมันหอม
แต่ว่ารสชาติมันก็
ชิมหน่อยได้ไหมคะ
ชิมเลยหยิบตรงกุ้งมันนะ
จิบ
จนเฮียบนหลับ
เจ็บตรงไหน
นี่ตรงกุ้ง
นี่เหรอ โอ้โหสวัสดีค่ะ
ครับครับเชิญโยครับ
สวัสดีค่ะ ค่ะ รีบเดินนะคะ ค่ะขอบคุณค่ะ ชิมดูนะคะ อืม มัน นัวนิดนิด อืม กลิ่นตุตุ อร่อยอยู่ อืม นี่สวยมากเลย ขอบคุณค่ะ ถึงแล้ว ว้าว สวัสดีค่ะ
ไม่ค่อยได้คุยกันเลยนะเรา ไปสภาพไหนมา ที่ไหนมา
ใช่ สวยมากเลยค่ะอาจารย์ เป็นการจัดเตรียมต้อนรับที่ น่าประทับใจเหลือเกินนะคะเนี่ย เดี๋ยวไปไหว้พระก่อนนะคะทุกคน ขอบอกเลยนะคะทุกคนว่าอาหารของคนที่นี่นะคะน่ากินทั้งนั้นเลยนะคะ แล้วก็จะเป็นอาหารของคนมอญนะคะ ทุกคนซึ่งอาหารก็จะมันๆนะคะ ทุกคนแล้วก็อร่อยดีด้วยนะคะ
หนูอยากกินสับปะรด
โอ้ทุกคนเป็นการจัดเตรียมต้อนรับที่แบบ สุดยอดนะทุกคนซึ่งเจนก็ไม่เคยเห็นมาก่อนนะคะ แล้วก็ขอบอกเลยว่า ดีมากทุกคนตุ๊กไม่รู้จะพูดยังไงเลย
กาแฟ อร่อย คิดว่าชาแบบ
อร่อยมากเลย
ที่นี่เขาแซ่บ
อร่อย ขอบคุณนะคะ ต้อนรับอย่างดีเลย
ขอบคุณค่ะ
ช็อกโกแลตข้างใน
ใจเลย
คนอื่นไม่เอากระเป๋ามาฉันเอากระสอบมา
อร่อยออกเปรี้ยว เป็นพิธีการต้อนรับที่แบบน่ารักมากๆนะคะทุกคน ซึ่งเป็นการต้อนรับครั้งนี้เป็นครั้งที่2ครั้งที่3แล้วนะคะทุกคน แล้วก็การต้อนรับก็ จะเป็นการ ไปต้อนรับที่ทางขึ้นเลย แล้วก็ทุกคนคือไหว้หมดเลยนะคะแบบ ซึ่งตัวเองก็แบบโอ้โหแบบคนแบบ มีอายุมากแล้วก็ยังไหว้ตัวเองรู้สึกแบบ ต้องถอนน้อมถ่อมตัวมากเวลาก้มกราบท่านนะคะ
กินไม่หมดแล้ว
เดี๋ยวชิมดูนะคะว่ารสชาติเป็นไง
เปรี้ยวผักหวานอันนี้มีนะมีแตงกวา
อร่อย
แตงโมกับนี่งะปิ
รสชาติน้ำเนี่ยอร่อย รสชาติมันแบบ อาหารมอญทั้งหมดเลยนะคะ
รสชาติข้าวโพดอ่ะ
มาชิมแกงหน่อไม้กัน
คุณป้าจานนี้มีข้าวโพดไหม ใส่ข้าวโพดไหม
ไม่ใช่
ไม่ใส่
กินข้าวโพดนำหน้าจริง
ใช่ไหม
กินน้ำข้าวโพด
มันกลิ่นน้ำข้าวโพดมันเหมือน
ใช่
ซุปข้าวโพดใส่หน่อไม้
กินน้ำข้าวโพดออกมาเลย เวลาหายใจเงี้ย
น้ำมัน ไม่ใช่มันเป็นข้าวโพดจริงๆไม่จริงมันเหมือนข้าวโพดแบบข้าวโพดมันสเต็กเลยอ่ะข้าวแบบนั้น
น้ำแล้วก็
อ๋อใช่ความรู้สึกเหมือนใช้น้ำข้าวโพดป้าบอกไม่ใส่แต่รสชาติเหมือนข้าวโพดจริง
รสชาติเหมือนข้าวโพด
รสชาติข้าวโพดเลยค่ะ
ไม่ได้หรอได้ค่ะ
ที่เอาข้าวสารทอด มาผัดแล้วก็มาตำให้ละเอียดแล้วก็ใส่ไปด้วย แล้วก็
ข้าวสารแห้งไปผัดแล้วก็มาตำแล้วก็มาใส่
ใช่มีเกลือ แล้วก็มีผักชี
ชีด้วย
ไม่มีส่วนผสมของ
ข้าวโพด
เลยใช่ใช่ใช่เป็นข้าวโพดใช่ไม่ใช่ข้าวโพด
อาจจะเป็นเพราะกินหอมข้าวก็ได้
ใช่ข้าวอ่ะข้าวแล้วก็เอาไป
ข้าวตำข้าวแห้งผัดแล้วมาตำ
เกลือบ้านเฮานะ
แม่นบ้านเฮาก็เชื่อข้าวเบื่อ
ข้าวเบื่อ
แต่ว่าเพิ่นสิแปลกตรงที่เพิ่นเอาไปผัดก่อน ไปผัดแม่แล้วเพิ่นเอามาตำแม่นเอาไปคั่วก่อนไปผัดก่อนแต่เพิ่นเอาไปคั่วแล้วเพิ่นก็มาตำ
แปลกๆทำไมกินไม่เหมือนข้าวคั่วแปลกไหม ใช่มันก็คือ
เงินจ๊าด
อันนี้10,000
โอ้ได้จับเงินจ๊าดครั้งแรก
300 150
อาจารย์เป็นเงินบาท สาธุ
เอ็มไทย
อันนี้เป็น200 300เลยจำได้ระวังไป ปลาอุ้ยพระท่านยังไม่กินปลาเลยอ่ะ
ค่ะ
ท่านยังไม่ได้ฉันเลยอ่ะ
เปลี่ยนแล้วมั้ง
อันนี้เขาเรียกว่าไข่ลูกเขย เขาจะก็แบบเอาไข่ไปต้มแล้วก็เอาไข่ไปตัดให้มันเป็นเฉียงๆแบบนี้นะคะ
เร็วกลับมากินได้ง่ายๆด้วย
นานๆทีได้มาอาจารย์ครั้งแรกเหรอคะที่มานี่
ไม่ค่ะไม่เคยมาเลย
แต่ก็ไม่
แกงหน่อไม้ใส่กุ้งด้วยอ่ะแกงหน่อไม้ของประเทศ ของคนมอญหรือเปล่าใช่ไหมคะ อาจารย์ชิมดู
ดีค่ะ หมู
ชิมอันนี้น้ำพริกใช่ไหม
น้ำพริกดีดีแบบ
มาเหมือนของไทยไหมเอ่ย อร่อยไหมยังไม่ได้กลืน
อร่อยจังเลย
รสชาติเป็นไงแนวไหนออก
มัน ออกไป
แนว หวาน
เค็มๆ ถามว่านัวมันบ้านเราไหมไม่นัวครับ มีส่วนผสมของกะทิไหม
มีกะทิไหม
ไม่น่าจะมีดิ แกงหน่อไม้
แกงเลียงหน่อไม้
สีแกงเลียง
อาจารย์คิดนานมากเลย
แกงเลียงเลย
แกงเลียง
อาจารย์ชิมดู
ต่อให้
ไม่เป็นไรค่ะ
ดูดิว่าจะวิจารณ์ ออกมา จะเป็นเหมือนกันไหม
ลองชิมหน่อไม้ ว่าเหมือนอะไร
ลองเชงดู
อ่ะ ช่วยบอกทีว่าเป็นยังไง
จังเลย
เหมือนซุปข้าวโพดใส่หน่อไม้รสชาติ
หรอ
เหมือนซุปข้าวโพดที่มีนมอ่ะรสชาติอย่างนั้นจริง มันเข้ากันหนูบอกไม่ถูกอร่อย
อร่อยไหมอร่อยมาก นานๆทีได้มานะคะกินให้หมดด้วย
แค่ว่าไม่ได้รสจัดแต่ถ้าเกิดชิมรสชาติแบบถ้าหลับตาแล้วชิมมันเนี้ยจะเหมือนซุปข้าวโพดแบบที่มันเหมือน ข้าวโพดครีมที่มันใส่
ใส่เนยพวกอะไรพวกนี้ป่ะ
ใช่ใช่
ค่ะ
ลองต้องลองชิม
เดี๋ยวต้องลอง
รสกลางๆน้ำแล้วก็
อ๋อใช่ความรู้สึกเหมือนใช้น้ำข้าวโพดบอกไม่ใส่แต่รสชาติเหมือนข้าวโพดจริง
รสชาติเหมือนข้าวโพด
ๆรสชาติข้าวโพดเลยค่ะ
ไม่ได้หรอกได้ไหม
เป็นการมาถ่ายรูปรวมกันนะคะทุกคน เดี๋ยวถ่ายรูปแล้วก็ถ่ายคลิปไปด้วยนะคะ
ขอเชิญชวนทุกท่านประชาสัมพันธ์พระพุทธศาสนา อาสาฬหบูชา ปุสปะปาเตียกุแจกุทองซา ในการในปนาสตอนอ โดกงัวลกอน สวกเกกตาตอบดในกอตาเตนะ อันก็ได้ก็โดย อันในปนาสตอนพวกเกเทียยังได้เตรียมมือก็ไม่พวกเกท่านบอลลองก็เกอาจับมันยีแรงใส่จีตกลาระโมเก
เอา
สมบอกลง
อาจารย์ถ่ายรูปอาจารย์นะ หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม
เนียนมากเลย
เนียนมากอาจารย์
ชอบเนี่ย
ลองจับดูหน่อยเนาะ เฮ้ย
300หรอ
300หรือว่าวันหนึ่ง3 ครั้ง
เนี่ยสวย
นี่อันหนึ่งสองสาม นี่
นี่
ยอดเลย
เท่อะไรเนี่ย
อย่างเท่เลย เท่มาก บรรยากาศที่นี่นะคะอุ้ยหมาเข้าไปยุ่แนวนั่นหมาไหม อกหักจากไผวะ หนึ่งสองสามเอานี่ค่ะหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามเรียบร้อยค่ะ หมา อุ้ยทุกคนตรงนั้นสวยมาก
ไม่อาส่งอ่ะนี่ อุตส่าห์ลงท่าเนี่ยไม่อาเหรอ
อะไรคะ
เรามาลา
สวัสดีนะคะบ๊ายบายค่ะ ว้าว ระวังรถด้วยอาจารย์ ค่ะ คงเป็น ค่ะ ร้อนมากเลย
ไม่ใช่
หลังจากที่แวะรับประทานอาหารเสร็จแล้วนะคะ ก็จะเดินทางต่อนะคะทุกคนไปที่อีกวัดหนึ่ง
นะคะ
ก็อย่างที่บอกว่า พระพุทธรูปสี่
สนุกมากทุกคนแล้วก็เป็นการจัดเตรียมต้อนรับ
เทวดังเปียติสะ
สุดยอดมากๆเลยนะคะแบบคนเยอะมากแล้วก็การแต่งกายก็จะเป็นการแต่งกายของ คนมอญนะคะ แล้วก็ได้กินอาหารมอญด้วยอร่อยมากๆเลยค่ะ
สักการะที่นั่น เดี๋ยวเราจะไป ถึง เมืองต่อไปคือเมืองมอตตมะที่เราเคยได้ยินกัน เมืองมอตตมะ